สวัสดีครับ รายการใหม่ครูแว่นควย ERCS รายการนี้อะไรวะเนี่ย เป็นรายการใหม่นะฮะเป็นรายการที่ผมมานั่งคิดดูลองทำดูดีกว่าเว้ยมันก็เหมือนครูแว่นเล่าให้ฟังนั่นแหละฮะเผื่อเพื่อนๆอยากจะฟังอะไรที่มันอาจจะเป็นประโยชน์หรืออะไรก็ไม่รู้นะจากหัวข้อ เขตบ้านการเมืองแล้วเนี่ย นะครับ ไหนๆเขาก็มีเรื่องราวในบ้านในเมืองแล้วก็อันนี้ไม่ได้เกี่ยวการเมืองเลยนะแค่เอาปัญหาทุกชาวบ้านมานั่งคุยให้ฟัง อาทิตย์นี้เราเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับที่เราเห็นก็คือ น้ำมันแพงใช่ไหม แล้วก็มีการแก้ปัญหาของเขาอันนี้ผมก็จะไม่ยุ่งนะว่าเขาแก้ปัญหายังไงเขายังไงเขาวิพากษ์วิจารณ์ยังไง ตามนั้นเลยฮะน้ำมันแพงทำไงอ่ะ แก้ที่ใครโอ้ยโครงสร้างมันต้องอย่างนี้มาอย่างนี้ไอคนนี้กับศูนย์นี้ไอคนนี้ก็เอารถไอ้นี่มาช่วยกันอันนี้ก็อ่ะ แล้วถ้าเป็นตัวเราจริงๆอ่ะ ผมมีปัญหาอะไรกับน้ำมันแพงไหม มีแต่ว่าน้ำมันอาจจะไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในชีวิตผมแต่สำคัญไหมสำคัญส่วนหนึ่งและปัจจัยสำคัญทางอ้อมด้วยเพื่อนๆลองคิดตามมาด้วยกันนะครับ ไอรายการควย ERCS ผมเนี่ยคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับโดยใช้หลักการเชิงวิศวกรรม ในการมาแก้ปัญหามัน E ในทุกๆการแก้ปัญหาเนี่ยเราก็จะต้องหยิบมันขึ้นมาดูนะครับว่ามันคืออะไรนะครับเราต้องคิดก่อนวันนี้เราจะคิดเรื่องอะไร คิดเรื่อง ปัญหาน้ำมันนี่แหละกับเราจะแก้ปัญหายังไงให้มันกระทบตัวเราน้อยที่สุดนะครับ วิเคราะห์ น้ำมันมันเกี่ยวอะไรกับตัวผมบ้างวะ น้ำมันมันเกี่ยวกับตัวผมก็คือ1ผมใช้รถที่เติมน้ำมันดีเซลน้ำมันดีเซลขึ้นผมจ่ายเพิ่มไหม จ่ายอยู่แล้วแล้วมึงแก้ได้ไหม แก้ไม่ได้ มันมีน้ำมันดีเซลที่มันตอนนี้มี2ราคานะผมจำได้มี B10 อะไรไม่รู้อะหรือที่มันจะมีตัวน้ำมันถูกกับน้ำมันแพงอะ2ตัวผมจำไม่ได้นะครับไม่อยากจะพูดเดี๋ยวพูดผิดก็มันจะมีดีเซลที่ราคาถูกกว่าดีเซลราคาถูกที่สุดแล้วก็ดีเซลราคาที่แพงขึ้นมาดีเซลพรีเมียม ผมก็จะเลือกตัวที่ต่ำที่สุดก่อนฮะ ถ้าน้ำมันแพงสิ่งที่เราต้องทำก็คือเฮ้ย เราอาจจะต้องเลือกตัวที่ถูกที่สุดก็ได้นะเพื่อมาเป็นเบสอ่ะ แต่ตัวถูกที่สุดเนี่ยบางที อัตราการบริโภคน้ำมันก็ไม่แน่นอนนะเอาจากตัวเลขก่อนแล้วกันเนาะรถบางรุ่นเปลี่ยนดีเซลให้มันต่ำลงรถแม่งวิ่งอืด เผลอๆประหยัดขึ้นหรือจ่ายแพงขึ้นนี่ก็ไม่รู้นะฮะแต่เอาจากตัวเลขก่อนแล้วกันนะครับถูกสุดลิตรเท่าไหร่เติมมันนั้น แล้วมันมีปัจจัยอะไรอีกวะเรื่องจากราคาน้ำมันที่เราจะต้องดูแลตัวเองแล้วแหละนะครับ น้ำหนักในการบรรทุกของรถไง ถ้าวันนี้เนี่ยรถเรามีขยะเต็มไปหมดเอาออกมาเลยฮะเอาออกมาน้ำหนักรถเรามันจะได้เบาขึ้นพอรถเรามันเบาขึ้นมันก็จะไม่กินน้ำมัน อะไรที่มันเป็นขยะที่อยู่ในรถที่มันมีน้ำหนักเยอะๆเอาออก ทีนี้พอรถเรารถมันเบาขึ้นใช่ไหมฮะ รถมันเบาขึ้นแล้วเราก็โอเคแล้วนี่พอรถมันเบาการกินน้ำมันมันก็น่าจะน้อยลงถูกไหม เพราะปัญหาน้ำมันแพงเราแก้ไม่ได้เลยเราก็ต้องซื้อน้ำมันอยู่ดี นะครับเราก็เลยต้องมาแก้ที่ตัวเราเนี่ยนะครับไอ้คนนั้นจะวิจารณ์คนนั้นแล้วแต่เลยเรากลับมาดูตัวเราดีกว่าทุกวันนี้เราต้องดูแลตัวเองนะเว้ย <laughs> รู้ว่า เราต้องดูแลตัวเองจะหวังให้ใครมาช่วยคงยากอ่ะ จริงเราต้องดูแลตัวเองแล้วเราต้องมาศึกษาต้องมาแก้ปัญหาดูแล้ว นะครับ สุดท้ายเราต้องดูเรื่องอะไรน้ำมันก็ต้องดูเรื่องระยะทางถ้าเรายิ่งวิ่งไกล เส้นทางคดเคี้ยวรถติด เราอาจจะเปลี่ยนเส้นทางในการวิ่งในแต่ละวันก็ได้นะเพื่อทำให้ปริมาณการกินน้ำมันมันน้อยลง รถบางคันเนี่ยวิ่งไกลอ่ะกินน้ำมันน้อยกว่าวิ่งใกล้แบบรถติดด้วยนะลองหาเส้นทางใหม่ดู ลองเปลี่ยนเวลาเดินรถดูนะครับอาจจะช่วยประหยัดน้ำมันได้คุณก็มาดูค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันต่อเดือนน่ะ ของคุณน่ะมาสักเท่าไหร่นะครับแต่ที่ปัญหา ที่มันไม่ค่อยใหญ่สำหรับผมก็คือเดือนเดือนเนี่ยผมเติมน้ำมันก็ เต็มที่ไม่ก็ 2,000 น่ะไม่ถึงด้วย 1,500 นะครับเพราะว่าผมก็ประหยัดน้ำมันแบบนี้แหละหาเส้นทางนะครับ รวมงานต่างๆเราเริ่มแยกแยะละถ้าเราจะแยกแยะเป็นงานเป็นก้อนๆอย่างที่ผมบอกนะครับเราก็ใช้หลักการในการแก้ปัญหาของผมนี่แหละ ERCS E ย่อมาจาก eliminate คือกำจัดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นกำจัดขยะในรถไปนะครับกำจัดขยะเพื่อลดน้ำหนัก R rearrange rearrange คือ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำนี่ทำนั่นก่อนได้ไหมนะครับในแต่ละวันในกิจกรรมแต่ละวัน ลองทำนี่ก่อนไหมลอง ออกจากบ้านสายนิดนึงได้ไหมให้รถมันไม่ค่อยติดแล้วอ่ะหรือไปเส้นทางตรงเนี้ยเวลานี้แหละรถไม่ติดเลยรถโฟล์มาก กินน้ำมันน้อยหน่อยไม่ต้องไปติดไม่ต้องเหยียบเบรกบ่อยๆขับไปเรื่อยๆนะครับสลับขั้นตอนมั่ง ถูกไหมฮะ C combine เรารวมงานได้ไหมในแต่ละวันจากเฮ้ยเราต้องวิ่งรถไป2รอบเรารวมรอบเดียวแล้วไปรอบเดียวได้ไหมประหยัดน้ำมันนะครับไม่ต้องไปหลายจุดบางทีเราไปจุดนี้แล้วเราเดินอีกหน่อยเราไม่ต้องขับรถต่อไปแล้วเราก็เดินกลับมา แล้วก็ simplify ครับ S ทำให้มันง่ายนะฮะ บางทีแล้ว อย่างที่ผมบอกอะ ถ้าเส้นทางไหนขับรถไปแล้วมันเดี๋ยวต้องเหยียบเบรกเดี๋ยวต้องเข้าเกียร์เดี๋ยวต้องเหยียบเบรกเปลี่ยนเส้นทางใหม่ไหมเพื่อนที่มันไหลไป ก็ น่าจะดีนะ ลองไปปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองดูนะครับเพราะว่านี่คือปัญหาหนึ่งปัญหาน้ำมันแพงเราแก้ต้นทางไม่ได้เราก็ต้องมาแก้ที่ตัวเราเนี่ย แล้วมันมีอะไรกระทบมึงอีกวะ ผมเป็นคนใช้บริการขนส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นขนส่งเอกชนขนส่งเนี่ยส่งของทุกวันเพื่อนสั่งของมาผมก็ต้องไปส่งของแต่ภาวนานะให้น้ำมันมันลงอย่าให้มันแพงเกินไปแล้วก็ภาวนาให้บริษัทขนส่งมันแก้ปัญหาให้ด้วยเพราะถ้ามันแก้ปัญหาน้ำมันแพงไม่ได้น้ำมันเป็นปัจจัยหลักของบริษัทขนส่งถูกไหม ถ้าน้ำมันเป็นปัจจัยหลักของบริษัทขนส่งแล้วบริษัทขนส่งเขาแก้ปัญหาเขาลดต้นทุนไม่ได้เขาต้องแบกภาระน้ำมันเขาแบกไม่ไหวเขาจะทำไงต่อ <laughs> เขาก็มาขึ้นราคาค่าส่งกับกูไง ไอ้โปรโมชั่นที่เขาเคยให้ของบางเจ้าเขาก็ตัดออกไงกูก็จ่ายแพงอีกใช่ไหม อ้าว แล้วเขามาอัดกับกูแล้วกูจะไปเอาที่ใครอ่ะกูก็ต้องไป เอาค่าส่งกับคนที่เขาสั่งของอะดิ มันก็เดือดร้อนกันเป็นวงจรแบบนี้แหละนะครับตอนนี้ก็ภาวนาอย่างเดียวให้บริษัทขนส่งเขามีวิธีแก้ปัญหาของเขานะครับการรวมงานการใช้รถให้คุ้มค่า การลดเวลาการเดินลดลง การวิ่งไปรอบนึงเนี่ยจากเดิมต้องวิ่งรถ2คันเหลือคันครึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยหรือมันมีบริการอย่างอื่นอีกไหมที่มันช่วยลดต้นทุนพวกนี้ได้บริษัทที่เขาขนส่งเขาก็ต้องคิดนะครับเพราะเขาก็ไม่อยากขึ้นราคาหรอกเพราะเขาขึ้นราคามานิดเดียวลูกค้าหนีเลย นะฮะปัจจุบันนี้ผมหนีค่ายสีส้มมานะครับเพราะว่ามันมีตัวสีเหลืองมันถูกกว่า ผมก็เลือกตัวเหลืองนะครับเพราะรอบตัวผมเนี่ยจะมีทุกสีเลยให้เลือกตอนนี้ผมเลือกใช้ตัวเหลืองและบริการเขาก็ดีเรื่อยๆนะครับก็โอเคหลายๆเจ้าก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับเพราะตัวเหลืองว่าทำราคาลงมาสู้กันนี่ผมก็ต้องเลือกอย่างนั้นน่ะพอเขาลดต้นทุนได้เขาก็ได้ลูกค้าไปมันก็ประหยัดต้นทุนของเราได้ โอเคไหมเราก็พอมีช่องหายใจได้บ้างนิดหนึ่งเป็นไงครับปัญหาน้ำมันแพง เราต้องแก้แบบนี้ปัญหาน้ำมันแพงนะครับส่วนใครจะวิพากษ์ก็ตามนั้นเลยซึ่งผมวิพากษ์วิจารณ์ไปก็ไม่ได้อะไรนะฮะไม่ได้จริงๆทุกคนก็หวังดีแหละนะครับก็หวังดีแหละแต่หวังดีในแต่ละมุมของแต่ละคนน่ะมันอาจจะไม่ตรงกันมันหวังดีแหละหวังดีหมดเลยนะไม่ต้องไปเรียงลำดับอะไรอะไรดีที่สุดไม่มีหรอกมันจะมีสิ่งที่คุณทำแล้วคนก็จะเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยเสมอนะครับเพราะฉะนั้นกลับมามองที่ตัวมึงดีกว่า นะครับถ้ามีประเด็นอะไรที่มันเกิดขึ้นในบ้านในเมืองอีกก็เดี๋ยวผมก็จะเอามาถ่ายรายการเนี้ยลองดูและรายการของผมก็จะส่วนใหญ่นะ แก้ปัญหาที่ตัวเราครับเราทำอะไรได้บ้างวะ ไอ้นั่นไปชี้ไปบอกดีไม่ดี มันก็ไม่ช่วยอะไรอะเรามากลับมาดูตัวเราดีกว่าผมคงต้องประหยัดค่าน้ำมันบ้างแล้วแหละต้นทุนพลังงานสวัสดีครับ